สวัสดีครับรุจิณามะพร้าวบอนไซนะครับ วันนี้เราจะ มาเคลือบเงานะครับ กะลานะครับ ส่งรากคลุมกะลานะครับรากกำลังสวยเมื่อวานขัด นะครับวันนี้จะลง เคลือบเงานะครับ ที่ใช้ นะครับจะเป็น โพลียูรีเทนนะครับตราปลาฉลามนะครับเบอร์ เอส สี่ พันนะครับ น้ำมันเคลือบแข็งพื้นไม้นะครับ ที่ใช้เป็นประจำนะครับ ราคาก็ หนึ่งร้อยเก้าสิบประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะครับ แล้วแต่ความชอบเงาขนาดไหนนะครับ อันนี้ที่ทาไว้นะครับ เงา ทากันกระลาแตกได้นะครับเพราะ ทาปอกเปลือกใหม่ๆนะครับ โอเคครับ เทใส่ขวดนะครับใช้แปรง นะครับ มาดูกันครับ
アラチャチャヤリビラビリンラバリスタンディンランデンランドワバリパタパリパリバリビリビリビリステンデンランドワバリンナンデンナンデアロワラバラバラバルブルブデラブワビタリンナンデンランド。
โอเคครับ เรียบร้อยครับผม ลงแล็กนะครับ อันนี้เราทาสองรอบ นะครับ ทาสองรอบคือความเงาของ กะลานะครับ อ่าตัวนี้จะเป็น เพิ่มกะลาให้เงานะครับแต่ยังเห็น ลายเส้นของกะลา นะครับ หลายคน สงสัยถามว่าทาราก จะตายไหมนะครับ อ่าทารากน้ำตาลนะครับอ่าอันนี้ทาไปก็ ไม่ตายนะครับก้านมันแข็งแล้วนะครับรากมันแข็ง แต่ทารากที่ยก ใหม่ๆนะครับหรือตัด รากฝอยใหม่ๆนะครับไม่แนะนำให้ ทาแลกนะครับเพราะมันจะมีแผลมีอะไรสามารถดูด สารเคมีจากแลกเกอร์เข้าไปในต้นไม้นะครับทำให้ราก ฝ่อต้นเหี่ยวได้นะครับไม่แนะนำนะครับ ถ้ารากออกน้ำตาลนะครับอันนี้ก็ ทาได้นะครับไม่มีปัญหา นะครับ โอเคครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับรุจิณามะพร้าวบอนไซนะครับสวัสดีครับ